สนใจรับเมนูหน้าหล่อไว้กินไหมครับ ถ้าสนใจกดไลค์ไว้ได้เลยครับ วันนี้ผมได้ไปเป็นบอดี้การ์ดให้มาเฟียคนหนึ่งใน Brookhaven บ้านของเธอนั้นมีพนักงานอีกหลายคนและมีแม่บ้านอีกมากมาย สิ่งที่ผมต้องทำนั้นคือทำให้เจ้านายของผมนั้นรู้สึกปลอดภัย เพราะผมเป็นบอดี้การ์ดที่ต้องป้องกันตัวเธอนั่นเอง จากการโดนทำร้าย โอเคเราจะไปดูกันเลยว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง การเป็นบอดี้การ์ดสุดปั่นป่วนของเรา โอเค ไปดูกันเลย อะไรเนี่ยรับสมัครแม่บ้านหญิงและรับสมัครบอดี้การ์ดผู้ชายของมาเฟียไม้ โอ้ไม่ฉันเจอมาเฟียอ้าวใครโดนแบนวะเนี่ย ฉันจะมาเป็นลูกน้องมาเฟียหรอเนี่ย อะไรตุ๊กตาผีเดินได้ อะไรห้ามขโมยเงินค่ะใครขโมยเงินโดนแบน เรามาสมัครบอดี้การ์ดอะเค แต่บ้านนี้ไม่มีตู้เซฟนะขโมยไงวะ <laughs> ท่านผู้ชมเราจะมาเป็นบอดี้การ์ดมาเฟีย แห่งเมือง Brookhaven แต่คุณตำรวจคนนี้เขาโดนแบนเขาทำหน้าโมโห เริ่มงานวันนี้เลยหรอคะ เราขอเป็นบอดี้การ์ดได้ไหม บอดี้การ์ดนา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 ไมมาเฟีย อะไรคนนี้เขาบอกมาเป็นรปภ.ครับบอดี้การ์ดต้องแต่งตัวใช่ไหมนี่ใส่ชุดแบบนี้บอดี้การ์ด ได้ไหม เราพร้อมแล้วจะเป็นบอดี้การ์ดเธอเองน้องไมมาเฟีย ผมมาดูตุ๊กตาผีเดินได้ <laughs> ดูดน้ำปั่นอยู่วินครับ สรุปรับไหมเนี่ยอะไรไปทำงานกันตอนนี้คุณมีสิทธิ์เพื่อนร่วมห้อง เย่รับเราแล้วหรอแต่ผมหลอนนี่นะ อะไรผีราตรี เราเป็นบอดี้การ์ดเราก็ต้องเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ในการป้องกันอะไรมานี่ก่อนแล้วฉันอะไรวะนี่เป็นบอดี้การ์ดเราต้องเตรียม <laughs> เอาให้หมด นี่บอดี้การ์ดปกป้องเราชื่อโทนี่นะ ทำตามคำสั่ง อะไรทำตามคำสั่งนะบอดี้การ์ด นะคะนะคะ ชื่อโทนี่ใช่ไหมคะใช่ใช่เราชื่อโทนี่ ส่วนเราชื่อมาเฟียไม้โอ้ไม่เฉยๆไม่ได้ต้องมาเฟียไม้ โอเคเราเป็นบอดี้การ์ดเราต้องปกป้องเจ้านายเรานะท่านผู้ชมอาวุธยุทโธปกรณ์ <laughs> เตรียมพร้อม <laughs> เจ้านายไม่เปิดบ้านเจ้านายทำไมไม่เปิดบ้านนะฮะ เห็นไหม ต้องยิงข่มขู่โอ้โหประตูเกือบหนีบต้องยิงข่มขู่นะเราเป็นบอดี้การ์ดเราต้องหน้าตาแบบหน้าตาง่วงนอนตอนนี้ <laughs> โอ้ my god มีอะไรสั่งได้นะ บริการพาฉันไปซื้อของหน่อย ได้ครับนายท่าน อะไรคนนี้เขามาเป็นรปภจะรับเขาไหมเจ้านาย ดีมากจ้ะเอา เดี๋ยวให้ฉันพาไปให้ฉันขับดิ เจ้านายก็นั่งไปด้วย เอาอะไรแล้วเจ้านายมานั่งข้างๆผมก็ได้ อย่าห้าวนะบอกเลย ถือปืนไปด้วยนะดูดิ ใครห้าวใครห้าว ถือโล่หน่วยสวาทด้วย ให้เขารับรปภมาก็ได้นะน่าจะดีนะ อะไรงั้นถามเจ้าของบ้านแป๊บ โอเค อะไรวะโอเคจอดแล้วเจ้านายไปซื้อเลยตามสบายเดี๋ยวผมต้องป้องกันเจ้านายอยู่นี่เองแล้วเป็นบริการ <laughs> ดูดิ ถือโล่หน่วยสวาท โอเค ใครอย่ามาแตะต้องตัว บอกเลย เอาซื้อแล้วเหรอ โอเค ซื้อแล้วก็กลับบ้านได้ แกมาซื้ออะไรเนี่ย แกมาแป๊บเดียวนี่นะ โอ้ไม่มาเฟีย มาเฟียแห่งเมืองบลูเฮเวนหรอเนี่ย บ้านเจ้านายผมสีชมพูฉ่ำเลยท่านผู้ชมผมเพิ่งสังเกต โอเคแล้วหน้าที่เราก็จะประมาณนี้นะสำหรับบริการน่าจะคุมเมืองอะอะไรรับแม่บ้านรู้สึกว่าแม่บ้านนี่จะมาเยอะนะอะไรเขาอยู่หน้าบ้านหรือเปล่านี่ไงเจ้านายกลับบ้านมาแล้วโอเคจอดรถเจ้านายลง เรียบร้อยถึงแล้วรปภมาอะไรรปภมานี่ค่ะเฮ้ยเจ้านายเรียกไปไหน แกไปไหนแหละเอ้าหาย นี่ไงอ๋อมาอยู่นี่อะไรก็ชื่อทะเหรอ เจ้านายเรียกเอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมแกผมยาวอะ อะไร บ้านเรา มีผีเลี้ยงบ้านอย่าไปแบนเขานะเพราะเขาว่าเป็นเพื่อนมาเฟีย อ๋อผีลาตี <laughs> บอกเพื่อนเธอด้วยอย่าแบนผีนะ แบนคนถ้ามีสิทธิ์เพื่อนร่วมห้องมันแบนได้หรือเปล่าวะอันนี้ผมไม่รู้ ห้ามแบนคนอื่นแม้แต่คนเดียวทราบครับบริการมานี่หน่อยครับผมมาเฟียไม ครับเจ้านายผมพร้อมจะป้องกันเจ้านายตลอดเวลา เอาตกใจผีเป็นครับ ห้ามแบนใครแม้แต่คนเดียวไปทำงานบนโต๊ะให้หน่อยเดี๋ยวพาไป ได้ จะไปแล้วเนี่ยแกจะมากระโดดอะไรของแกเนี่ยโอเคผมก็จะไปกับเจ้านายผมนะท่านผู้ชม โอ้ my god ฉันเป็นบริการรอเนี่ย เนี่ยทำงานอะไรเจ้านายเจ้านายจะกระโดดทำไมไหนงานไหนอะมีแต่เตียงนอนไม่เห็นอ๋อ ตรงไหนอะอ๋อนี่ไง นี่หรอ ทำงานด้วยนะ อะไรเสร็จแล้วทำอะไรต่อแม่บ้านถามโอเคผมต้องทำงานให้เจ้านายได้ ทำงานด้วยนะ ใช่เขาบอกโอเคผมก็ต้องทำงาน รู้สึกว่ารปภคนนั้นไปไหนวะทำไมเขาไม่เป็นบริการกับผมวะท่านผู้ชมปล่อยให้ผมเป็นบริการคนเดียวแบบเงาๆเหรอเนี่ยฉันต้องมานั่งกดคอมอะไรเนี่ย โอ้ไม่ฉันเป็นแฮกเกอร์เหรอเนี่ย <laughs> ทำงาน ทำทุกแขนงเราเป็นบริการไม่พอเราต้องทำงานด้วยนะถ้างานมันน้อย งานมันน้อยเดี๋ยวมันว่างนะท่านผู้ชม เจ้านายเขาเรียกผมเลยยังวะ อะไรเหนื่อยแล้วขออนุญาตนั่งพัก <laughs> มีคนมาขอสมัครอะไรวะว่าผมน่าจะเสร็จแล้ว งานผมเสร็จแล้วผมทำเสร็จแล้วเจ้านายอันนี้คือเอกสารที่ผมปริ้นออกมาเอาเอกสารนี้ไปซะ เป็นเอกสารงานครับเอาไป อะไรนั่งโซฟาได้ไหม คนมาขอสมัครเปิดให้เข้ามาแล้วกัน เข้ามาได้ เขาถามเจ้าของบ้านแล้วนั่งตรงไหนได้บ้างคะเจ้านายผมไม่สนตั้งคอมอย่างเดียว ทำงานอะไรวะเนี่ยมีคอมเต็มเลยเฮ้ยแต่ด้านนี้มีอะไรเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านอ้าวเดี๋ยวรู้สึกว่าคนนี้คุ้นๆเขาเป็นรปภ.ด้วยวะเขาเปลี่ยนเป็นแม่บ้านสาวสวยสุดเซ็กซี่แล้วหรอเนี่ย เดี๋ยวกำนันผู้ใหญ่บ้านมาไงเนี่ย เฮ้ยใครอ่ะ อย่าเข้ามาถ้าไม่จำเป็นนะ เราดูแลที่นี่อยู่อะไร มาส่งผู้หญิงคนเมื่อกี้อ๋อไม่เป็นไรงานเอ้า แล้วบ้านเจ้านายผมหาย อ้าวจะเป็นบริการตกงานท่ามกลางสายฝนเหรอเนี่ยเอาสปอนบ้านใหม่ เอ้าแล้วบ้านใครเนี่ยโอ้ไม่นะเอามาถึงโดนปล้นเลยเหรอเนี่ยได้ยินเหมือนเสียงระเบิดอะไรวะ <laughs> อะไรหรือว่าเราจะไปสร้างบ้านกันเองสรุปก็ เจ้านายผมก็ ออกไปแล้ว แต่ผีก็ <laughs> อยู่นี่ฝนหยุดแหละ โหแล้วใครมาขับรถอะไรเนี่ยเราทำงานต่อที่นี่ได้ไหมใครเป็นเจ้าของบ้านวะ <laughs> เจ้านายผมไปแล้วแต่ผมต้องขออยู่นี่นะน่าจะได้หรือเปล่า บ้านใครวะไม่ระบุเจ้าของบ้านอะไรเสร็จแล้วแต่มันค้าง ออกแล้วเข้าใหม่ได้ไหมอ้าว ออกจริงเว้ยเราไม่มีงานทำขอเป็นบริการดเธอได้ไหม +1ครับ <laughs> มีคนไม่มีงานทำเลย+1กันเหรอใครมาสร้างบ้าอะไรไหม <laughs> โอ้โห สร้างบังเกอร์ในบ้านเลย นะ ได้ไหม สรุปได้เลยไม่ได้ได้ครับผมครับเจ้านายแล้วล่าสุดมาตั้งอะไรเนี่ยโอ้โหไม่ต้องใช้ผมแล้วมั้งเนี่ยเป็นบริการเนี่ย ดูบังเกอร์5หลังอ่ะ เล่นไหมอะไรวะเล่น จะเล่นอะไรเจ้านายโอ้โหผมเดินไม่ได้เลย อะไรกันวะเนี่ยอะไรแต่บ้านหลังนี้จากผีกลายมาเปิดบ้านเช่าเดือนละอะไรบ้านเช่าเงินอะฮะเงินเดือนละวันฮะ เอ้า เจ้านายผมอีกคนก็ออกแล้วเหรอเนี่ย แล้วผมจะไปทำงานที่ไหน เราเป็นบอดี้การ์ดให้เธอได้ไหมให้ใครก็ได้ <laughs> คนนี้ก็ได้คนนี้ก็ได้ใครก็ได้ตอนนี้เราตกงานโอ้ my god ไอชิอยู่ไหน อะไรวะมีคนเข้าเกมมา บอดี้การ์ดหางานทำบอดี้การ์ดหางานทำประกาศหาคนประกาศหาเจ้านายใหม่อยู่ท่านผู้ชมบอดี้การ์ดหางานทำ <laughs> จะมีใครเป็นเจ้านายเราไหมเนี่ยแล้วใครมาล้อมรถอะไรวะเนี่ย บอดี้การ์ดหางานทำเรามาสมัครบอดี้การ์ดเธอสนใจรับเราไหมอ้าวเดินหนีไปละ เราเป็นบอดี้การ์ดหางานทำเธอจะไปไหน อ้าวแล้วรถอะไรโคตรซิ่งไปแล้ว <laughs> อะไรเราแค่มาขอพักบริการหางานทำอะไรบ้านพักเงินผ่อนเดือนละอะไรวันละ50,000 บาท โอ้แต่คนนี้ก็พร้อมจ่ายเลยเพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้านพักไงท่านผู้ชมผมจะเป็นหางานบริการได้ไหมเนี่ยหลังนี้เขาจะรับไหมวะเราตั้งใจเก็บเงินมาก หมายถึงตั้งใจเก็บเงินรับเราไหมเจ้าแม่สาวน้อย บริการหางานทำรอบที่8 ล้าน มาสมัครที่นี่ดิบอดี้การ์ดหางานทำโดนแบนปะวะ รับเราไหมบ้านฉันก็ได้ เราตกงานอะไรเราคกงาน เครับเราแล้วหรอได้เลยเขาน่าจะรับผมแล้วเราจะเป็นบอดี้การ์ดให้ ปกป้องเธอเองนี่อุปกรณ์เราพร้อม ใครเข้ามาไม่ได้ <laughs> ยังไงบอดี้การ์ดเจ้านายเขากำลังอึ้งอยู่ <laughs> มาเรายืนเฝ้าหน้าบ้าน <laughs> คนเจ้านายเขากำลังมองมันเป็นอะไรของมันวะอะไรประมาณนั้น ยืนเฝ้าหน้าบ้าน <laughs> บอดี้การ์ดให้ทำไรบอกได้นะเข้าใจไหมสั่งได้เลยฮัลโหลแกอยู่ไหมเนี่ยอ๋อกำลังตกแต่งบ้านเขาอยู่อะไรยังไงก็ต้องโดนแบนอะไรวะด้านนู้นห้ามไปรับตู้เซฟนะคะ ฮัลโหลยืนหลับแล้วปะเนี่ย <laughs> แกยืนหลับแล้วเหรอตู้เซฟบ้านหลังนี้อยู่ไหนเอาล่าสุดบนสุดเลยตามเรามาก็ได้เดี๋ยวพาไปดูตู้เซฟมาเราเป็นบริการเราต้องดูแลตู้เซฟให้เจ้านายเราตามมาตามมา นี่โดดมานี่ขึ้นมานี่นี่ขึ้นไปนี่ ตามมาเอาแล้วแกเห็นแบบเมื่อกี้ตกลงไปทำไมปล้นเลยดีปะเนี่ย ขึ้นมาได้ยัง นี่ไงตู้เซฟนี่ไงอ่ะแล้วเขาก็มาเปิดตู้เซฟโอ้เงินเจ้านายโคตรเยอะเลยเราขอได้ไหมนี่แหละตู้เซฟจัดไป เก่งมากหยิบเงินไปโอ้ไม่เขาจะให้เงินผมเหรอเนี่ยโอเค โอ้ไม่เจ้านายให้เงินผม ขอบคุณมากๆเอ้าแล้วเจ้านายผมเข้าไปไหนน่าจะลงไปด้านล่างละผมกำลังสนุกสนานกับการได้เงินอยู่โอ้ไม่เงินโคตรเยอะเลยอะไร ว้าวแมวตัวใหญ่ยังจะทำกะละมังคืออะไรวะ เราไปข้างนอกแป๊บนะเจ้านายอะไรเราไปจ้างนอกทำไมผมพิมพ์ผิดบ่อยจังวะ มือลั่นมือลั่นอะไรแมวอะไรวะ สวัสดีค่ะมาเที่ยวบ้านเหรอคะแต่ทางนี้คือคักเดียวท่านผู้ชมว่าบ้านเจ้านายเก่าผมนี่ก็กลายเป็นบ้านซูเปอร์ฮีโร่อะไรเราไม่เข้าไปหรอกอะไรมาลิ้วอะไรวะมีแต่คนมาสนใจบ้านพักแถวนี้ <laughs> บ้านพักผีนางรำวลาท้าล่าท้าผีอะไรวะส่วนบ้านเจ้านายเราก็กำลังถอยรถมา <laughs> ทำอะไรวะเนี่ยขายไอติมสรุปน่าจะขายไอติมนะร้านเจ้านายผมว่าพาเขาไปดูตู้เซฟเมื่อกี้เขาให้ตังค์ผมมาแบบเยอะเลยเจ้านายผมทำอะไรเองทุกอย่าง <laughs> ไม่ใช้ผมเลยท่านผู้ชม ไม่ค่อยเรียกใช้เลย เจ้านายผมเปลี่ยนทรงผมใหม่เลยเว้ยรู้สึกว่าฉันจะว่างงานเกินไปฉันต้องขอลาออกแล้ว <laughs> มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับการเป็นบริการของผมก็ได้ปกป้องเจ้านายไปกี่คนวะ2 คนหรือ3วะ <laughs> คนแรกก็ออกไป กำลังสนุกเลย คนนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะผมก็ต้องออกแล้วเพราะว่าผมต้องทำหน้าที่ไง มันไม่มีอะไรทำมันว่างเกินไปมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์กับ subscribe ผมด้วยนะครับผมกับการเป็นบริการของผมก็ถือว่าสนุกดีโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายจัดไปไปเร็วไปเร็วบอดี้การ์ด